ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ เลือกแล้วก็ประกอบตู้ลำโพงจากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหาของการ ดำเนินการเกี่ยวกับตู้ลำโพงจากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นนะครับ ครูก็จะขอแนะนำในเรื่องของการทดสอบการใช้งานของ ชุด Bluetooth Speaker ก่อนนะครับ หลังจากที่เราประกอบวงจรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราก็มาทำการทดสอบ ว่าเขาสามารถเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธได้หรือไม่นะครับ โดยการเปิดสวิตช์นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ แจ้งมาว่านะครับ ตอนนี้วงจรทำงานแล้ว ไฟที่กระพริบอยู่เนี่ยเป็นการบอกว่าตอนนี้ นะครับ ชุดบลูทูธยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใด ๆ นะครับ เช่นมือถือตัวใด นะครับ ยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มันเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มือถือของครูนะครับ ครูก็จะทำการเปิด บลูทูธนะครับ การเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ กรณีที่มันเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ วงจรของตัวนี้นะครับเขาจะชื่อว่า MH-M38 อีกครั้งนะครับ MH-M38 นะครับ เมื่อมีการเชื่อมต่อจับคู่กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ไฟที่กระพริบอยู่เนี่ยเขาก็จะหยุดกระพริบนะครับ เป็นการบอกว่าตอนนี้สองตัวเนี้ยกับมือถือของครูเนี่ยได้มีการเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ได้มีการเชื่อมต่อกันแล้วนั่นเองนะครับ นะ ต่อไปเรามาลองฟังเสียงดูนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้จับประเด็นได้ว่า ทำไมเราถึงต้องมีตู้ลำโพง นะครับทำไมเราต้องมีตู้ลำโพงนะครับ ครูขออนุญาตใช้เพลงมาร์ชประจำโรงเรียนก่อนนะครับด้วยว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับครูลองเปิดดูนะครับ เราก็สามารถเร่งเสียงได้ตามปกตินะครับ ลดเสียงได้ตามปกตินะครับ นี่คือตัววงจรนะครับ ทีนี้กลับมาสู่เรื่องสำคัญที่ว่า ทำไมจะต้องมีตู้ลำโพง ครับ ยกตัวอย่าง นะครับ คือเลือกวัสดุท้องถิ่น นะครับ เป็น กะลามะพร้าวนะครับ ครูจะลองเอาตู้เนี่ยใส่ เข้าไปดู นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะบอกได้แล้วว่าทำไมถึงต้องมีตู้ลำโพง นะครับ ก็คือ ส่วนของตู้ลำโพงเนี่ยมันจะทำให้เสียงมีความไพเราะมีความหนักแน่น และก็มีมิติของเสียงทุ้มเสียงแหลมมากขึ้น ฟังแล้วมีความไพเราะนั่นเองมันถึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการติดตั้ง ตู้ลำโพงครับวันคลิปวันนี้ก็คือมาดูเรื่องของตู้ลำโพงวิธีการเลือกหลักการ และตู้ลำโพงทำหน้าที่อะไรพร้อมทั้งตัวอย่างในการประกอบตู้ลำโพงนะครับจากครูนะครับ ตอนนี้ นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับ ขออนุญาตวางกล้องนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ เรามาดูนะครับว่าตู้ลำโพงมีประโยชน์อย่างไร นะครับ จากอันนี้นะครับจากในส่วนของวงจรธรรมดานะครับ วงจรธรรมดาเนี่ยนะครับถ้าเราต่อแค่นี้มันก็ดังได้นะครับแต่ไม่มีความไพเราะนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาชุดวงจร Bluetooth Speaker เนี่ยนะครับไปใส่เข้ากับตู้ลำโพงซึ่งเรา มีโจทย์ไว้ว่านักเรียนจะต้องใช้วัสดุที่เหลือใช้ในท้องถิ่นนะครับมาประยุกต์ดัดแปลงให้เกิดเป็นตู้ลำโพงนะฮะตามความคิดของนักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับ เพราะตู้ลำโพงทำหน้าที่ในการทำให้เสียงนะครับที่ เราได้ยินนะครับมีความไพเราะมีเสียงทุ้มเสียงแหลมฟังแล้วมีมิติมากขึ้นตามตัวอย่างที่ครูได้แสดงสาธิตไปเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นลำโพงตู้ลำโพงเนี่ยลักษณะของเขาก็คือนะครับเขาจะต้องปิดด้านหลังทั้งหมด นะครับลักษณะคือจะต้องเป็นทึบลักษณะทึบแล้วก็ปิดด้านหลังทั้งหมดเพื่อให้เสียงออกด้านหน้าอย่างเดียว นะครับทำให้เกิดมีความหนักแน่นของเสียงมีมิติของเสียงมากขึ้นเพราะฉะนั้นลักษณะของตู้ลำโพงจะต้อง ปกปิดพื้นที่ด้านหลังของตู้ลำโพงแทบทั้งหมดเอาไว้ นะครับวันนี้ครูมีตัวอย่างของตู้ลำโพง นะครับมาให้นักเรียนทั้งหมด3ตู้ด้วยกันนะครับแต่ในเวลานักเรียนปฏิบัติจริงนักเรียนอาจจะเลือกตู้ลำโพงที่ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนครูก็ได้นะครับอ่ะยกตัวอย่างตัวแรกเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็คือ ตู้ลำโพงที่ทำมาจากกะลามะพร้าวนะครับครูก็ใช้วิธีการตัดแล้วก็มาต่อโดยการใช้น็อตในลักษณะนี้ก็ทำเป็นขาวางแบบนี้ได้นะครับทำเป็นขาวางแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ ครับ ครับ เรียนก็จะเห็นนะครับว่าจะเป็นตู้ลำโพงในลักษณะนี้นะครับครูก็ลองเอาตัวนี้มาใส่ดูลักษณะนี้ ก็ได้ นะครับ ลักษณะนี้ก็จะกลายเป็นตู้ลำโพงบลูทูธที่ทำมาจากกะลามะพร้าวเห็นไหมครับแบบที่หนึ่งนะครับลองดูตัวอย่างตัวที่สองต่อไป นะครับ อันนี้เป็น ขวดน้ำนะครับเป็นขวด ช็อกโกแลตร้านเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ผมก็อาจจะเอา เจาะตรงกลางแล้วก็เอาตู้ลำโพง เอาชุดวงจรใส่เข้าไปในลักษณะนี้ก็ได้ นะครับแถมไปลักษณะนี้ก็ได้ แล้วแต่นักเรียนนะครับว่านักเรียนจะออกแบบอย่างไรนะครับ หรือ บางคน นะครับอาจจะไม่เลือกแบบนี้นะครับบางคนอาจจะมีไอเดียที่แตกต่างออกไปอีกนะครับอาจจะไปเอาแกลลอนน้ำมัน นะครับในลักษณะนี้นะครับ แกลลอนน้ำมันนะครับ แล้วก็ เอาวงจรใส่เข้าไปตรงกลางในลักษณะนี้ครับ นะ ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ เพราะถ้าเราเห็นนะครับชัดๆนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้ครับ แล้วแต่นะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้ให้เกิดจากแนวความคิดของนักเรียนเองนะครับว่าจะเลือกใช้วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นตัวใดมาทำเป็นตู้ลำโพง นะครับวันนี้ครูยกตัวอย่างไว้3อันแล้วก็จะลองทำให้นักเรียนดู1ตัวด้วยนะครับเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้ครูเลือกใช้เป็นชุด ตู้ลำโพงที่ทำมาจากกะลามะพร้าวนะครับครูก็ได้ตู้มาในลักษณะนี้แล้วนะครับตู้มาในลักษณะนี้แล้วนะครับ ครูก็ขัด ทุกอย่างนะครับตัดให้เรียบร้อยนะครับการตัดเนี่ยถ้านักเรียนจะใช้แบบนี้ลองศึกษาหลังไมค์ได้นะครับ ตัดเรียบร้อยขัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาน็อตยึดนะครับที่ฐานนะครับทั้งด้านในด้านนอกแบบนี้ครับ ยึดให้แน่นแล้วก็วางนะครับให้ได้ระยะตามที่เราต้องการให้ลักษณะเขาแหงนหน้าขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะทำให้เสียงเข้ามาที่โสตหูเราพอดีนะครับก็จะทำให้ไพเราะนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ปั๊บใช่ไหมครับเราก็จะใช้ วงจรที่เราทำเนี่ยนะครับปิดเข้าไปในลักษณะนี้ครับ เราก็ปิดเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เล็งดูนะครับกะดูว่ามันตรงหรือไม่นะครับถ้าตรงแล้ว เราก็จะใช้ อุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับ ก็ที่อยู่ในกล่อง Bluetooth Speaker Box Set นะครับ เราก็จะใช้กาวร้อนในการติดให้เขาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ ติดในการอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ โดยการ ครับเอาวางตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ถ้าเราทำงานเป็นทีมเราก็ช่วยกันนะครับ ในแต่ละกลุ่มนะครับ เราก็เอากาวร้อน นะหยอดลงไปนะครับ แต่ละมุมนะครับ ลองก่อนนะครับ เอาแค่ติดก่อน อันที่หนึ่งครับหยอดไว้นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จุดที่สองครับ ไล่จนครบ รอบของ รัศมีของเขานะครับ ลักษณะนี้ครับ หยอดเข้าไป หยอดไปเรื่อยๆครับหยอดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องหยอดตลอดแนวนะครับ อาจจะหยอดเว้นระยะนะครับ เพราะว่ากาวร้อนมันจะมีความแข็งแรง ครับ คือต้องติดให้สนิทนะครับไม่งั้นเสียงมันจะไม่มีความหนักแน่นนะครับ ไม่มีความหนักแน่น ครับ หยอดแล้วนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปจนครบนะครับ นักเรียน ตรงนี้ไม่ต้องรีบเป็นงานที่ว่าใช้ความละเอียดนะครับ ลักษณะนี้ครับ กดไว้นะครับ พอเห็นว่าแห้งปิดดีแล้วก็ไปจุดต่อไปครับ จนรอบนะครับ จนรอบ การวางตำแหน่งตรงนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วก็ติดกาวให้เรียบร้อยนะครับ ทุกด้านนะครับ อาจจะไม่ต้องติดตลอดและเว้นเป็นช่วงก็ได้ครับ ในลักษณะนี้ครับ นะครับครูก็จะได้ลักษณะนี้ นะฮะก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เราวางไว้ก่อนนะครับ รอให้กาวแห้งนะครับ รอให้กาวแห้งนะครับ แล้วเราก็ทำอะไรต่อนะครับ เราก็ทำยังไงต่อ เราก็ ตกแต่งครับทีนี้เราก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ การตกแต่งเราก็จะใช้วิธีนะครับ เราจำได้นะครับในกล่อง Bluetooth Speaker Box Set ครูให้เชือกงานฝีมือไว้นะครับ อาจจะเอางานเชือกงานฝีมือมาคาดในลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็ใช้กาวร้อนหยอดเช่นเดิมนะครับ วิธีการคือวัดก่อน วัดว่าระยะรอบวงเท่าไหร่ครับในลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็ตัดครับ ด้วยกรรไกรที่อยู่ในกล่องนะครับ แบบนี้ครับเสร็จแล้วเราก็ ติดกาว ครับ โดยให้จุดต่อเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ ล่างตู้นะครับในลักษณะนี้ครับ เราอาจจะเริ่มตั้งแต่ด้านบนนะครับ ไล่ไปนะครับนี่ก็ได้นะครับ เริ่มจากด้านบนแล้วก็กาวหยอดไปเรื่อยๆนะครับกาวร้อนหยอดไปเรื่อยๆไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ หยอดนิดเดียว นะครับเราก็หยอดลงไป อย่างนี้ครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆครับ อันนี้แล้วแต่นะครับไอเดีย ไล่ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ครูทำแบบ ให้เห็นเป็นตัวอย่างแนวทางเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นไม่ได้ทำให้มันแบบ ละเอียดมากนักนะครับแต่คลิปมันจะยาว ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุด ปลายสายปลายเชือกนะครับปลายเชือกลักษณะนี้ เราก็หยอดไป เนี่ยครับ ได้แล้วข้างหนึ่งครับ ไปข้างหนึ่ง ครับก็เลยข้างหนึ่งนะครับ ก็ไล่ไปอีกครับ แล้วก็ไล่วนไปเรื่อยๆครับ ติดกาวไปเรื่อยๆ ครับ หยอดไปเรื่อยๆครับหยอดไปเรื่อยๆจุดละนิดละนิดละนิด จนได้ตู้ลำโพงที่สวยงามครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ งานประณีตนะครับถ้าใช้ตู้แบบนี้อันนี้คือแค่ตัวอย่างนักเรียน นะครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้วพอได้แล้วนะครับ เราก็อาจจะ มีการตกแต่งในส่วนของ ด้านหน้า นะครับด้านหน้าตู้เนี่ยนักเรียนอาจจะเขียนลวดลายยังไงก็ได้นะครับให้มันดูสวยงามนะครับ ลองดูนะครับว่าเขียนยังไง นะครับ ครูก็อาจจะใช้ปากกาดินสอ สีต่างๆนะครับ นะ ให้นักเรียน เลือกเอาเองนะครับเป็นสีสวยๆต่างๆนักเรียนจะเขียนจะเพ้นยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่างนี้ครับ ครูไม่ได้เก่งศิลปะนะครับครูอาจจะวาดรูปอะไรต่างๆไว้ก็ได้นะครับแบบนี้ครับวาดรูปหัวใจไว้นะครับระบายสีไป นะฮะ นี่แล้วแต่นะครับไอเดียใครวาดศิลปะเก่งกว่าครูก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ทำต่อไปครับครู วาดไม่เก่งก็คงได้แค่นี้ ใส่ขอบนิดนึง เห็นไหมครับเราจะเอาตัวนี้ไปให้ ใครก็แล้วแต่นะครับอาจจะวาดลวดลายเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับสารพัดสารเพนักเรียนวาดเองได้นะครับตรงนี้นะ อาจจะวาดเป็น สุขสันต์วันเกิดเราอาจจะเขียนว่า Happy Birthday นะครับก็อาจจะใส่ตัว H ตัว B แล้วก็ตัว D นะครับ แล้วก็เครื่องหมายตัว T ใครก็ว่าไปนะครับ นะ จุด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 นะ อะไรลักษณะนี้ครับนะก็ แล้วแต่ นะครับแล้วแต่ไอเดียของนักเรียนนะครับก็คิดเองนะครับคิดเองตรงนี้นะ แล้วก็ พอเสร็จก็พร้อมนำเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ลำโพงบลูทูธ speaker นะครับที่สร้างมาจาก วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น ของนักเรียนนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็ไปออกแบบใช้วัสดุที่นักเรียนคิดว่ามีความเหมาะสมตามความคิดของนักเรียนนะครับในการสร้างชิ้นงานตรงนี้ออกมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียน สวัสดีครับ